ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับปัญหาหลาย ๆ อย่างนะคะ มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องไม่สบายใจนะคะ เกี่ยวกับคนที่บ้านนะคะ มีปัญหาขัดแย้งกับคนในครอบครัวนะคะ ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดอย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจ ต้องทำงานคนเดียว เหนื่อยคนเดียวนะคะ ช่วงนี้นะคะมีเรื่องกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งหลายคนนะคะ อยากจะไป บวชชีพราหมณ์หรือไปทำสมาธินะคะ ระวังในเรื่องของสุขภาพของคุณด้วยนะคะ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอคิดมากคิดเยอะนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านนะคะ ให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเขียว สีขาว แล้วก็สีแดงให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ เจ็ด สอง หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เจ็ด สอง แล้วก็หนึ่ง ศูนย์ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ